นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมที่รัก นะครับ อันนี้เป็นโฮมสเตย์ อีกแห่งหนึ่ง นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู นะครับว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับในเรื่องของที่พักผ่อน โอ้ my god ไอ้ยะ ดีมากเลยครับท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศที่ สุดยอด นะครับเป็นบรรยากาศที่ดี ค่อนข้างจะสมบูรณ์ perfect ทุกอย่าง เห็นแล้วครับว่าที่พักจะต้องอยู่ที่ไหน นะครับที่ศาลาดินของเรานี่เอง นะครับ พร้อมทุกอย่าง นะครับ มีพร้อมนะครับศาลาดินโฮมสเตย์ ครับ วันนี้ครบเครื่อง วันนี้ครบเครื่องครับวันนี้ครบเครื่องเลย แล้วก็ในสายงานที่ เราจะมาเพื่อเป็นการเรียนรู้เป็นในเชิงวิชาการหรือเป็นในโหมดต่างๆผมเห็นด้วยนะครับที่จะมีที่พักประเภทนี้รองรับกับ น่าจะประมาณ50คน 50 คนน่าจะอยู่ได้นะครับ ท่านผู้ชมผมเห็นแล้วก็ ต้องมีการพัฒนาร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม นะครับพัฒนาร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม ในอันที่จะ เสริมสร้าง นะครับ ทางที่อาจารย์ได้เดินไปนี้ก็มันจะอยู่ในโหมดของ โอ้ดีครับดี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  เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ น่าอยู่ครับน่าอยู่ แล้วก็ทางก็ร่มรื่น นี่นะฮะ วันนี้ได้ไกด์กิตติมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แหวนทองเห็นท่านอย่างนี้นะครับท่านอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ก็ ด้วยเรื่องของการดูแลตัวเองท่าน ดูแลมากเลยนะครับท่านดูแลมากนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แหวนทองบุญคำนะครับ
ครับผมนี่ผมยืนอยู่ที่ ศาลาดินโฮมสเตย์นะครับ เป็น location ที่ดีมากนะครับนี่ก็เป็นไม้ไผ่นะครับ ก็คงจะไม่มีใครถามบอกว่าใครไม่รู้ ต้นไผ่นะครับนะ บรรยากาศดีมากครับร่มรื่นดี นะครับเหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อน หย่อนใจนะครับพาครอบครัวพื้นที่รอบๆก็ เป็นที่พักนะครับเป็นศาลาดินโฮมสเตย์
อืม อืม
พื้นที่สวยงามมากนะครับมีแหล่งน้ำแหล่งท่า
อืม
อยู่ไม่ไกลจากเมืองกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับและอยู่แถวแถวอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนี่เองครับ
ครับ